ใครที่มาเที่ยวบางแสนนะฮะและอยากหาพิกัดกินข้าวอาหารทะเลพื้นบ้านอยากให้ลองเลี้ยวมาร้านนี้คือด่วนๆอยากจะบอกว่าแต่ละเสิร์ฟที่นี่เขามาจานใหญ่มากแม่ข้าวผัดปูนี่ก็คือโอ้โหโบ๊ะมาทั้งกรรเชียงทั้งไข่ปูมีก้ามอ่อนมาอีกแบบนี้ฮะที่นี่เขาจะชื่อว่าร้านหาดวอนซีฟู้ดนะฮะจะเป็นร้านเปิดใหม่อยู่ตรงหาดวอนบางแสนเลยทุกคนหาง่ายๆตัวนี้น้องแจ่มคือติดใจมากจะเป็นหมึกไข่ต้มมะนาวที่ร้านเขาจะใช้เป็นมะนาวสดต้มใส่พริกขี้หนูสวนมาแบบเนี้ยหอมๆและหมึกไข่ก็คือหมึกไข่จริงๆกัดไปคือสะใจสุดๆตัวกุ้งแม่น้ำซอสมะขามนี่ก็ดีนะฮะกุ้งมาไซส์แบบเป่งๆบีบหัวมาแต่ละตัวคือมันเยิ้มๆกินเข้าไปมีความเปรี้ยวความหวานของซอสมะขามคืออย่างอร่อยและหอยเชลล์ย่างเนยคือดีมากมาตัวเต็มฝาทุกชิ้นราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแบบแซ่บๆนะโอ้โหบอกเลยว่ายังเด็ดและตอนเมนูนี้ยกมาเสิร์ฟคือต้องเปิดทางให้พี่เขาแบบด่วนๆจะเป็นตัวผัดฉ่าปลากระพงทอดนะฮะคือที่เขาคัดมานี่จะมีแต่เนื้อปลาแล้วไม่มีก้างด้วยและตัวนี้พี่เขาบอกอยากให้ลองมากๆจะเป็นตัวชูโรงของร้านเลยคือห่อหมกจริงๆที่ร้านเขามีหน้าให้เลือกหลายอย่างมากเลยทุกคนแต่อันนี้เราเอามาลองแค่สามอย่างจะมีเป็นไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ปูก้อนแบบนี้ฮะใครที่อยากตามไปลองนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้วันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะบายบาย